แน่นปึ๊ก แบบนี้เป็นไงลุง ไม่ต้องกลัวไม่แน่น 10 ล้อวิ่งเล่นแบบนี้ นี่ก็ได้ ได้ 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 ครับ ห้องอีกห้องเดียวใช่ป่ะ ห้องสามห้อง
เดียว
อ๋อ ห้องที่ไหนก็ไม่รู้เลยอะ
ก็เรียนมาไงเมื่อเช้า
ห้องอีกเส้นที่ห้าดิ
เช้าก็เรียนมา
เส้นที่สี่ ไปเดียวอ่ะ อ๋อ พี่ก็วิ่งคนเดียว
เช้าเลย ทำเลย
ครับ เดียว ก็ได้ว่าเดี๋ยวผมกะว่ารอบนี้แหละ
รอบนี้นะ
เออ รอบนี้แหละ เพราะว่าตรงนี้ก็อาจจะสี่กอง เอา ผมก็ว่าเลือก็ยังเลือ อันนี้เลือของพี่ เดือนสี่ เดือนสาม
สี่
สี่ วิ่งของพี่วิ่งคันเดียวนะ
วิ่งคันเดียว
เมื่อเช้าวิ่งคันเดียว เพราะว่าเกี่ยวกับรถไถเลยได้ รถไถแม่งแรง ต้องเผามาดันแป๊บเดียวแหละ ก็เลยว่าเมื่อเช้าบอกลุง ลุงมาแล้วปั๊บเลย น้องหนูดันให้เสร็จเลย ไม่งั้นนะลุงก็ต้องกี่ชั่วโมงนะ ถ้าลุงจอดรอ
ที่ไหน
ตรงท่อนมะขอเนี่ยครับ ก็เลยว่า ก็เลยให้นิ้วเลย ให้เรื่อยๆ ไป ก็เลยปั๊บไปเรื่อย เดี๋ยวเราก็ปั๊บไป มันมีปั๊บครึ่งวัน ให้กำลังเขาบดสักครึ่งวัน แต่ให้เขาเต็มวันไป อย่างว่าพอมาแล้ว เดี๋ยวบดปุ๊บ เดี๋ยวดูก่อนว่าไอ้รถไถเขามองดูฝีมืออะ เขาเกรดอะ เพราะชั้นแรกเนี่ยผมคิดว่าเราไม่สังเกต เพราะไงเราต้องส่งทับอยู่แล้ว แต่ดูแล้วมันปุ๊บ มันบดแล้วมันไม่น่าเกลียด
โอ้ ไถก็ปรับได้ แต่เขาไม่มีฝีมือ เก็บไม่ได้หรอก
ใช่ เพราะผมมองดูนะ เขาฝีมืออยู่ แต่หินก็ใหญ่เขาเก็บออกแค่นั้นแหละ
เออ เราก็มาดูทาง
ใช่ครับ
ให้ผมไปสอน
อ่า เอาครับ